สวัสดีปีใหม่ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Rikimaru นะครับกับปี สองพันยี่สิบสอง นะทุกคนนะ เออนี่ วันนี้น้องเขยมาเยี่ยมนะครับทุกคนครับมาเยี่ยมลูกเขา <laughs> เอออโปโป้นั่นเองนะทุกคนนะวันนี้อโปโป้ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวต้อนรับปีใหม่นะเออพ่อกับแม่อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตานะก็ที่มีความสุขเป็นพิเศษนะครับทุกคนครับกับวันนี้นะครับกับอ่าปาร์ตี้บาร์บีคิวนะทุกคนนะในเมื่อเราไม่อยากจะออกไปแคมปิ้งที่ไหนนะทุกคนนะเราก็จัดมันที่บ้านเลยครับนี่ครับนี่ <laughs> เออก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะทุกคนนะสำหรับสายแคมปิ้งนะพี่บอกเลยว่าพี่นี่คิดถึงการแคมปิ้งมากนะทุกคนนะแต่ว่าตั้งแต่มีโควิดเนี่ยพี่ก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะทุกคนนะเออ ninja สี่ร้อยนี่คือจอดแงกเลยนะทุกคนนะเออไม่อ่า rack เหล็กอะไรถอดออกหมดเลยครับเพราะว่าไม่ได้ขับไปไหนนะก็ maintenance save ไว้ที่บ้านอย่างเดียวเลยก็ขับไปแต่แบบไปธุระในเมืองอะไรเงี้ยเออแต่พอไปเที่ยวบ้างก็ไปเที่ยวอยู่บ้างนะครับแต่ไม่ได้ไปแคมปิ้งอะนะทุกคนนะก็เอา Honda Dream ไปตลอดเลยนะครับเพราะว่าไปกับเพื่อนแล้วก็รถเล็กไงเราก็เลยเอารถเล็กไปดีกว่าครับเอารถใหญ่ไปมันก็ มันก็เออมันไปเร็วไม่เท่ากันนะทุกคนนะเออแล้วก็รถเล็กไปเหมือนกันมันจะได้สบายกว่า ก็เลยไม่ไม่ได้แบบ เอารถใหญ่ไปนะครับทุกคนครับ เออก็ ไม่ได้แคมปิ้งนะทุกคนนะก็เลยเออคิดถึงบรรยากาศแคมปิ้งนะครับก็เลยมาจัดการ อ่าปาร์ตี้บาร์บีคิวกันหน่อยนะทุกคนนะนี่ครับ ฝีมือการเสียบ <laughs> บาร์บีคิวของน้องสาวพี่นะทุกคนนะเออ หอมหัวใหญ่นี่มาเป็นชิ้นเลยนะครับเออพริกหยวกก็มาเป็นชิ้นเหมือนกันเออแม่เป็นชิ้นเริ่มเทิมเลยนะครับก็บอกว่าต้องใหญ่ๆอย่างนี้นะเออเวลากินเข้าไปนี่บางคนอาจจะเห็นขาวๆนะเวลาย่างมาแล้วเวลาทาซอสแล้วเราเห็นเป็นขาวๆนะกัดเข้าไปเต็มที่นี่เต็มแรงนึกว่าจะเป็นเนื้อไก่ที่ไหนได้นะเออเป็นหอมหัวใหญ่ซะงั้นนะทุกคนนะแล้วก็มีอาหารแบบเยอะแยะมากมายนะทุกคนนะเออเอามานั่งกินกันนะครับอืมขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดนะทุกคนนะตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแม้ว่าพี่จะไม่ได้ลงคลิปเลยตั้งแต่โควิดก็ยังมีคนเข้ามาดูคลิปแล้วก็มาอยู่เป็นกำลังใจให้กันนะขอบคุณมากนะขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับเออรักทุกคนมากนะครับอืม เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม ท่องเที่ยวกันใหม่นะทุกคนนะในปีนี้นะครับสองพันยี่สิบสองพี่จะเริ่มทำคลิปบ้างแล้วนะครับทุกคนครับเออแล้วเดี๋ยวเราจะได้สนุกสนานด้วยกันนะครับทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับสุขสันต์วันปีใหม่ขอให้ทุกคนนั้นโชคดีมีชัยแล้วก็ มีความสุขตลอดทั้งปีนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับขอให้ทุกคนนั้นจงมีแต่ความสุขตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับไว้เจอกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ